สวัสดีครับโปรเต้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ การทำอย่างไรถึงจะตีได้ระยะมากขึ้น โอเค มันมีปัจจัยอยู่ สี่ ข้อนะฮะที่เกิดจากการทำงานของร่างกาย ที่จะทำให้เราเนี่ยตีกอล์ฟได้ระยะมากขึ้นนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือการใช้มือนะฮะ ข้อที่สองก็คือใช้มือและแขน ข้อที่สามก็คือมือแขนตัว ข้อสุดท้ายก็คือมีการถ่ายน้ำหนักเข้าไป เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูว่า แต่ละการทำงานแต่ละอย่างเนี่ย มีระยะแตกต่างกันอย่างไร มีการทำงานแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ได้ดูแล้วนะครับ แล้วนำไปปฏิบัติเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจในระบบของสวิงมากขึ้น จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงตีสั้น ทำไมเพื่อนเราถึงตีไกล เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค โดยปกติเนี่ยการทำงานของร่างกายเนี่ยนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งคือถ้าเกิดเราใช้มืออย่างเดียวนะครับสะบัดแค่นี้ ครับ เราก็สามารถที่จะตีไปได้นะครับ อย่างในมือผมเนี่ยเป็นเหล็กเจ็ดนะครับ โอเค ถ้าเกิดผมยืนปกตินะครับ แล้วก็ สูบเหวี่ยงลูกโดยใช้มืออย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ก็ไปละครับ ระยะที่จะได้ก็ประมาณสักสามสิบหลาสี่สิบหลานะครับ เหล็กเจ็ด มืออย่างเดียว คือเป็นการสะบัดข้อมืออย่างเดียวนะครับ อันที่สองก็คือ ใช้มือและแขนนะครับขามือและแขนคือขึ้นมาปุ๊บ มีการยกแขนขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เหวี่ยงออกไปมือและแขน นะครับ ระยะที่ได้ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ หลานะครับ แบบที่สามคือ มือแขนและตัวนะครับ หมายความว่า ขึ้นมามีการหมุนตัวเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เหวี่ยงออกไป นะครับ แล้วก็เหวี่ยงออกไปนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ เหวี่ยง นะครับ ระยะที่ได้ก็ประมาณร้อยกว่าๆนี่คือสามข้อที่คนส่วนใหญ่จะทำกัน แต่ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคือมีการชิปน้ำหนัก หรือมีการย้ายน้ำหนักหรือถ่ายน้ำหนัก ข้อสุดท้ายข้อนี้หลายๆคนทำไม่ได้ ยิ่งเป็น amateur ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งทำยากเข้าไปใหญ่เลย ทำไม่ได้เพราะอะไรคือไม่รู้จักวิธีการทำมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าถ้าเกิดเราสามารถทำข้อที่สี่ได้ เราสามารถเพิ่มระยะได้อย่างน้อยเนี่ยอีกยี่สิบหลา นะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ย สวิงมีมือ มีแขน มีหมุนตัวนะครับ แล้วเราก็เหวี่ยงมันออกไปแบบนี้ การถ่ายน้ำหนักเนี่ย มันถ่ายโดยธรรมชาติ แต่ว่าบางคนเนี่ยตีแล้วไม่ถ่ายก็มี นะครับ มันทำให้ตีแล้วไม่ได้ระยะ ทีนี้ เราจะเพิ่มน้ำหนัก ในการตี อย่างไรจะทำให้เราตีได้ไกลขึ้นวิธีการก็คือโอเค เรายืน set up ปกตินะครับ backswing ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เวลาเราหมุนขึ้นมาเนี่ยครับ น้ำหนักเนี่ยมันจะถูกย้ายนะครับ มาอยู่ทางซีกขวามากกว่าซีกซ้าย โอเคล่ะ ถ้าเกิดตอนยืนเริ่มแรกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ set up ปุ๊บ backswing ขึ้นมาให้เต็มสวิงนะครับ ให้น้ำหนักมันมาอยู่ที่ส้นเท้าขวานะครับ น้ำหนักมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนี้ก็คือ สี่สิบ สามสิบ นะครับ แล้วแต่ ความอ่อนของตัวนะครับ หมุนขึ้นมาปั๊บ นะครับ ทีนี้เวลาจะลงเนี่ยตามหนังสือตามตำราเขาบอกว่าให้มีการถ่ายน้ำหนัก มีการ เคลื่อนน้ำหนักลงมาทางเท้าซ้ายนะครับ ข้อนี้หลายคนอ่าน แต่หลายคนไม่เข้าใจว่าจะทำอย่างไร ซึ่งมันเลยทำให้เกิดระยะการตีที่หายไป วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง โอเค ขึ้นมา backswing ปุ๊บน้ำหนักอยู่ส้นเท้าขวาใช่ไหมครับ เรามีการถ่ายน้ำหนักนะครับลงทาง ซีกซ้ายโดยการเราให้เรากดเข่าซ้ายลงไปข้างหน้านิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าแกนตัวของผมเนี่ยเลื่อนมาด้านหน้านิดนึงนะครับ น้ำหนักโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตกอยู่ตรง ร่างกายซีกซ้ายหรือขาซ้ายแล้ว เท่ากับว่าเราเพิ่มน้ำหนักตัวหรือ body weight ของเราเนี่ยลงไปแกนซีกซ้าย เมื่อเราลงไปแกนซีกซ้าย จะทำให้เรามีแรงอัดหรือแรงปะทะมากขึ้น ตรงนี้แหละครับที่นักกอล์ฟ amateur ทำไม่ค่อยได้ พอทำไม่ได้ปุ๊บร่างกายตอบสนองอย่างนี้ นะครับ จะเห็นว่า น้ำหนักมีการถ่ายเทน้อยมาก หรือแทบจะไม่มี ยิ่งบางคนตีแล้วถอยหลังแบบนี้ด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย ระยะหายแน่นอน ฉะนั้น ถ้าเกิดเราขึ้นมานะครับ มีมือ มีแขน มีหมุนตัว มีย้ายน้ำหนัก แล้วก็ตีออกไป ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะตีกอล์ฟได้ไกลขึ้น นี่คือปัจจัยสี่ข้อที่จะทำให้เรา ตีแล้วได้ระยะมากขึ้นจากการทำงานของร่างกายเราอย่างเดียว โดยที่ไม่เกี่ยวข้องอุปกรณ์ ไม่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของร่างกายเรามากนักนะครับ ปัจจัยสี่ข้อเนี้ยหนึ่ง สอง สาม amateur มักทำได้ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ amateur ทำไม่ค่อยได้ ลองเอาไปฝึกดูครับ แล้วก็จะตีไกลมากขึ้น สวัสดีครับ